สวัสดีครับเจ้
จ้า
สุจิตาครับผม
จ้า
มื้อนี้ได้มาพบมาพ้อกันเนาะได้มาคำชน
จ้า
อยากถามอยู่เป็นจั่งใดงวดที่ผ่านมาเฮงบ่ดีบ่
เฮงอยู่จ้าพอได้อยู่ได้ใช้นำปู่นำย่าเราอยู่จ้า
อ๋อก็คือได้มาเอาอยู่ที่วัดป่าคำชนนี่เนาะ
แม่นจ้า
บัดนี้ อันงวดที่ผ่านๆมาคือว่าเฮงหลายแต่ถูกเท่าใดก็ว่าหั้น
ก็พอได้ใช้ได้โปรดผายหมู่ผายพวกไปนำล่ะจ้า
จ้าจ้างวดนี้ปู่ให้ไป
งวดนี้ให้แล้วเข้าไปเห็น11 12 อยู่หม้องมือหม้องที่ว่าอั่น
โอ้เข้าไปเห็นสิเป็น
บ่อน้ำแม่นจ้าหนูเห็นเป็นคลื่นเห็นเป็น11
เออจ้า เออจ้า
ก็เลยว่าถ้าบารมีเรามีหนูก็ขายวัตถุมงคลอยู่คำชะโนดจ้าก็มาขอบารมีปู่
เออจ้าอ๋อจ้า อืมจ้าอยู่
ถ้าได้ก็สิได้ปู่รักษารักสมย่างไปก็ไปเห็นเหรียญนี่ปู่พอดีตกจักผู้ใดมาเฮ็ดเหี่ยไว้
อืมใส่มันกันน่ะ
เหรียญปู่เหรียญย่าก็เลยว่า
อืม อืม
ก็ได้ก็เป็นบุญเป็นบารมีเด้อปู่ย่า
ครับ
ลูกหลานก็มาทางสายบุญอยู่แล้ว
ครับ
เราเป็นลูกหลานสายพญานาคเราก็ เสี่ยงไว้ไสน้อมังหัน
อืม อืมครับ
เห็นอยู่หม้องอั่นเจ็ดเศียรแม่จ้าหล่น
อืมครับ
จักผู้ใดเพชรหล่นไว้
ได้ขอเมืองแหน่
เสี่ยงก่อน จ้าเขาเอิ้น
โอ้นี่
ไปหม้องหล่นเจ็ดเศียรเพิ่นน่ะ
โอ้นี่
ปู่ศรีสุทโธเขาเอิ้นองค์เนี่ยถ้าองค์นี้จะเอิ้นว่านาคเกี้ยวจ้ะนาคประทานพร
นี่ โอ้ครับผมโอ
มันตกอยู่หม้องอั่นบ่อน้ำมนต์พอดีหนูว่าเอ้าโศกโศกหนูก็ตั้งใจว่าสิออกมา
้ โอ้ครับผมโอ้สาธุครับผมครับ หาเก็บอันปู
มาหันล่ะจ้าเข้าไป
่ให้ล่ะครับผมเก็บไว้ดีๆครับผม
ปู่ให้โชค จ้าเก็บไว้จ้า
ครับปู่ให้โชค
โควิดรอบใดหนูก็มาไหว้ประจำจ้า
เออ เออครับผม อันเคยถือกันที่ผ่านมานี่เว้าย้อนหลังจักงวดสองงวดแหน่เนาะอันงวด
ก็ได้อยู่จ้าได้น้ำใต้ดินน้ำแน่ได้เจ้ามากะเสี่ยงโชค
โอ้ตัวใดครับที่ใดครับผม
ใต้ดินนั่นก็สิมักจะใต้ดินตอนโควิดบางหารป้ายทะเบียนรถเจ้าของอั่น
ครับ
7838แก่กันเก้าเสียในลูกค้า170,000เลขก็เลยมาออก3883แล้วก็มาออก78ก็ได้น้ำปูน้ำยาอยู่จ้า
อืม อืมครับ อ๋อครับผมครับ
เฮามาทางสายบุญอยู่แล้ว
บ้านนี้ อันเจ้คืออั่นขายวัตถุมงคลคือได้มาอั่นขายลอตเตอรี่ให้เว้าสู่ฟังแหน่สาเหตุ
สาเหตุโฉนดปิดจ้า
เออเออโฉนดปิดบ้านนี้อัน
โฉนดปิดเฮาก็
คือว่าผู้ใดเป็นตั้งท้องก่อ
อันน้องเขาขายของเขาก็มีลูกเขาสิออกลูกเขาเลยบอกให้ป้าขายช่วยให้
เออ <laughs>
เฮ็ดเอาบุญไป
เออเออก็เลยได้มาเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
แม่นได้เป็นแม่ค้าขายให้เขาเจ้า
เออเอาลองมันหมดซุแนวแหละเนาะ
ลองมึงถ้ามันบ่โควิด
อันถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมสิไปอั่นคันคำชะโนดเปิดเนาะคันร้านเปิดนี่ร้านอยู่หน้าวัดเนาะ
จ้า ร้านอยู่ในลานบั้งไฟคำชะโนด
อ๋อร้านบั้งไฟคำชะโนด
ลานบั้งไฟร้านแรกหัวมุมอยู่กับฐานบั้งไฟปู่ย่าเลยจ้ะ
อ๋อครับผมครับ
หน้าร้านหันหน้าเข้าไปทางวังข้างหลังติดกับอั่นบั้งไฟฐานบั้งไฟ
อืม เออครับผมโอกาสหน้า
ลานวัตถุคำชะโนด
ครับถ้าจั่งใด FC หรือว่าพี่น้องป้องไป
จ้า
ลุงป้าน้าอาได้ยินก็ไปแวะไปอุดหนุนแหน่เด้อร้านอยู่หม้องหั้นล่ะอยู่หม้อง
ร้านที่ชื่อว่านาคีนาคาเรียกทรัพย์
เออครับผมนาคีนาคาเรียกทรัพย์ครับผมชื่อร้าน
ถ้าเข้าเฟซค่ะ ส่วนมากอันลูกศิษย์ลูกหานี่เชิญเฮาแม่น้องเฮาอายุยังน้อย38ปีส่ำเนี่ย
ครับ
คือเจ้าเฮามีลูกศิษย์คือว่าง่ายๆเนาะเขาเจ้าเป็นสายบุญเขาเจ้านับถือเฮาก็ช่วยปัดเป่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือศรัทธาและบารมีแต่ละคนบ่คือกัน
ครับ
ปู่เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ให้ประทานพรเฮาเฮ็ดถือดีเฮาก็ได้ดี
ครับ ครับ
ปู่ศรีสุทโธค้าขายอย่าให้ขาดน้ำถวายน้ำทุกมื้อ
ครับ
ชีวิตเฮาก็ดีสังเกตแต่คนจีนโลดเป็นหยังเขาเจ้าก็เปลี่ยนแต่น้ำชาทุกมื้อ
ครับ
นั่นล่ะเงินทองไหลมาเทมา
ครับ
คนไทยนี่สิบ่ค่อยขึ้นน้ำ พวงมาลัยก็ขึ้นแต่วันศีลบ่แม่น
อืมครับ หิ้งหิ้งพระก็บ่มีน้ำ
ยิ่งพาก็บ่มีน้ำ
อืม
เฮาคำว่าเฮาขึ้นขันห้าเฮาขึ้นได้ทุกมื้อเฮาค้าขายเฮาไหว้น้ำได้ทุกมื้อ
ดอก ดอกไม้แห้งอยู่จานจนได้แกะออก
แม่น เฮาขึ้นทุกมื้อเงินทองเฮาเข้าทุกมื้อ คนจีนเขาเจ้าเปลี่ยนน้ำทุกมื้อบัดนี้หนูมาสังเกตหนูขายวัตถุมงคล
อืม อืม
ปู่นี่เวลาเฮาเต็มน้ำนี่มี10แก้วเฮาก็เลี้ยง10แก้วเพิ่นสิบกเด้น้ำเพิ่นก็ต้องการน้ำสังเกตพญานาคถ้าโดนมาสีจืดเกล็ดแห้งนั่น
ครับ ครับ
เฮาก็ต้องเติมน้ำให้เพิ่น
ครับ
ถ้าบ้านใดมีพญานาคเข้าเรือนเข้าซาน
ครับ
ปีกหักขาหักแขนหักแหวออกจากเรือนมันเป็นสิ่งที่บ่ดีคือหักแล้วก็
ครับ ครับ
เฮาก็ไปถวายวัดหรือไปลอยแม่น
คือของหักนี่เอาให้เอาออกเลยครับ
มันจะมีแต่ความวุ่นวายเข้าเรือนเข้าซาน
ครับ
เฮาก็อย่าคิดว่าส่ำนี้เฮาก็ไปหาแนวใหม่มามันก็ดีกับตัวเฮาเองทุกอย่าง
ครับ ครับ อัน585หมดแล้วบ่
585หมดแต่มื้อเลข
อยู่ในกระเป๋าบ่ยังบ่
บ่ยังจ้ะ
อืม
เพราะว่า585มันเป็นเลขปากต่อปากต่อกันมามันเลยดัง
อ๋อ
แต่ว่าศรัทธาและบารมีปู่มันอยู่กับเฮา
อืมครับ
มื้อใดเฮาคิดว่ามันเป็นมือหมานเฮาจับมันก็หมานอยู่กับใจเฮา
ครับเอาคือเว้าเป็นแท้
เอาคนเฮาอยากไปซื้อวัตถุมงคลตั้งใจไปซื้อเก้าเศียรปู่สีดำในตามความฝันเฮา
เออ ครับ ครับ
ไปฮอดแล้วไปเห็นสีอื่นงามก็ตามแต่ว่ากูมักสีนี้กูต้องเอาสีนี้
ครับ
นั่นล่ะเขาเอิ้นแรงกันแรงอธิษฐาน
ครับ
ของเฮามันมีหลายทางสายพญานาคเฮามันมีหลายตระกูล
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับบารมีว่าเฮาสิบัดนี้ได้บ่เฮาสิถือศีลได้บ่เฮาปฏิบัติได้มันก็ดีกับตัวเฮาเองทุกอย่าง
ครับ
เฮาเป็นคนบอกลูกศิษย์ลูกหาเฮา
ครับ
เฮาบอกเขาได้ดีเฮาบอกเขาเจ้าเฮ็ดนั่นก็ดีกับตัวเฮา
ครับ
การเฮาสิเฮ็ดบวงสรวงเฮ็ดหยังเฮาบ่ต้องจำเป็นไปตัวละหมื่นสองหมื่นตัวละ 300 400มันก็ดีหมดถ้าเฮาได้ไหว้เพิ่น
ครับ ครับโอ้สาธุครับผม
ของทุกอย่างเฮาแม่นจ้ะบ่ต้องไปจำเป็นต้องเฮ็ดหลาย
ครับ
รำบ่เป็นเฮาก็รำไปโลดรำให้ปู่ให้ย่าก็สำบายแล้ว
ครับ เออครับผม
แต่วันที่27มื้อหั้นจะพากันบวงสรวงอ้อมกอเลยเขาเจ้าห้ามก็ยังพากันเฮ็ดเนาะ
อืม ครับผม
มันเป็นประเพณีของเฮา
ครับเฮาก็ฟ้อนไปหั้นล่ะดิบๆไปหั้นล่ะติ
เฮาก็ฟ้อนไปซั้นแหล้ว
อืม
อยู่ชะโนดเขาเจ้าก็กราบไหว้อันต้นชะโนดเดี่ยวนาคา
ฮ้วยเว้าแล้วอั่น ผมไหว้ปู่บาดนี้ผมสิได้ฟ้อนโลดเดะเนาะถวายโลดแล้วได้จั่งซี้ได้บ่
ถวายได้ฟ้อนได้หนึ่งเด้อจ้าการที่เฮาฟ้อนตามที่พระอาจารย์เพิ่นสอนเนาะ
เออ ครับ ครับ
คือเฮาฟ้อนขึ้นเฮาไล่ความทุกข์ความโศกออกจากตัวเฮาเด้
ครับ ครับอืม
เฮาก็เฮารำถวายเพิ่นว่าง่ายๆคือเฮาต่อชีวิตต่อชะตาเฮาเด้
ครับ
เฮารำนี่เฮารำให้ปู่ให้ย่าเบิ่งเฮารำด้วยความบริสุทธิ์ใจเด้เฮาบ่ต้องจำเป็นต้องไปใส่ชุดนี้ชุดนั้นมารำเฮาอยากรำเฮาก็รำโลดนั่นล่ะ
ครับ เออครับ
พอรำแล้วผู้เฒ่าอยู่อั่น หน้าชุมแสงเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าแม่รำไปแล้วแม่เซาปวดขาปวดแขนเด้ล่ะ
ครับ
มันก็แล้วแต่ศรัทธาที่เพิ่นสิเชื่อเฮาก็บังคับบ่ได้คนเฮามันใจบ่คือกันแต่เฮายังบ่รู้เลยว่ามื้อหนึ่งเฮาสิไปไสมาไส
ครับ ครับ ครับ
เวลาเฮาจุดธูป
ครับ
จุดธูปเปิดบารมีหน้าบ้าน36ดอก
ครับ
น้ำเปล่า1แก้วเป็นหยังคนไทยเวลาจุดธูปนั่นใส่มักใส่มือปัดสลัดจั่งซี้เฮาสะบัดควันธูปนี่มันเข้าเอิกเฮาความทุกข์ความโศกเข้าตัวเฮาหมดเดะเฮาต้องจุดธูปให้ติดแล้วเฮาเอาหางนี่สะบัดจั่งซี้
เออ เออ เออครับ เออ
เฮาไล่ทุกข์ไล่โศกออกจากตัวเฮาบ้านเฮาสิทะ
ครับ บ่ให้มือบ่ให้มือปัด
แม่น บ่ให้มือปัดปัดมันเข้าอกเฮาเข้าอกเข้าพกเข้าพอมันก็เมื่อยก็ล้าเด้
เออครับอ๋อครับ
สังเกตคนจีนเขาเจ้าจุดแล้วให้ติดเขาเจ้าใช้มือสะบัดนี่เขาเรียกว่าเรียกทรัพย์กลับคืนมา
อ๋อครับ
คนจีนเพิ่นสินั่น
เป่าเป่าได้บ่เป่า
เป่าบ่ได้
เออครับ
เด้
เป่าก็ส่ำว่าเฮาเป่าอั่นเป่าออกบ่ออกจากอกเฮาเด้
โอ
เออ
การที่เฮาสิจุดธูปหนึ่งเราต้องจุดธูปให้ติดทุกดอก36ดอกเปิดบารมีหน้าบ้านแล้วน้ำเปล่า1แก้ว
้
ครับ
เฮาจุดติดแล้วเฮาใช้มือสะบัดจั่งซี้
ครับ
เขาสะบัดคือเขาเรียกทรัพย์เรียกเงิน36ดอกเปิดบารมีเปิดเจ้าที่เจ้าภูมิเจ้าทางคนไทยจุดปั๊บปัดปึ๊บเข้าอกเข้าของคือเก่า
ปัดปึ๊บ ผู้ลางคนมันเอาปากเป่า
ทุกแม่น
นี่เขาให้เฮ็ดจั่งซี้
เออ
แม่นปากเป่ามันบ่แม่นเฮาถวายปู่ถวายย่าเฮาสิไปเอาปากเป่าบ่ได้
ครับ อืมครับ
เฮาต้องใช้อั่นควันนี่
ครับ
ตามเพิ่นปู่เพิ่นสอนมานะปู่นพเก้า
ครับผม
เพิ่นสอนมาเพิ่นมาทางนี้เพิ่นอยู่อุดรปู่เพิ่นสอน
ครับ ครับ
ปู่นพเก้าเพิ่นสิสอนเฮา
ครับ
เพิ่นก็สอนว่าการสิเอิ้นจั่งใดให้เฮ็ดให้คนเกิดศรัทธาและบารมีมันอยู่กับใจเฮา
ครับ
เฮาเฮ็ดดีก็ได้ดีเฮาเฮ็ดดีเที่ยเดียวบ่มีไผเห็นดอกเฮาเฮ็ดผิดเที่ยเดียวคนเห็นหลายทั่วประเทศ
ครับแม่นครับผม
คือปู่นี่ล่ะ
ครับ
เฮาเพิ่นมาจั่งซี้แล้วลูกหลานก็อยากให้มันสวยงามก็ไปเฮ็ดมันก็บ่ถูกทางแนวทางเพิ่น
ครับ ครับ
ลมมาลมฝนมาเนาะ
ครับ
แต่ใจเฮายังบ่รู้ว่าเฮาสิไปไสมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งแต่ผู้อยู่นี่ช่วงหั้นปฏิบัติคักอยู่ปฏิบัติศีลแต่ว่าช่วงนี้ปล่อยวางแล้วเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเขาก็ได้ดีหมดถ้าเขาบ่นั่นบ่เดือดร้อนบ่หยังเขาก็บ่ทักมา
ครับ
พอเฮาบอกเขาเจ้าเฮ็ดผู้อยู่เมืองนอกเอาเฮาบอกเขาเจ้าเฮ็ดอยู่เมืองนอกก็มันก็ต้องมีขันห้าขันหยังคือเฮาแต่งแล้วมันก็ได้ดี
ครับ ครับ ครับ
คือวัดที่อั่นเขาเจ้าไปดังๆไปสร้างไปหยังวัดที่ว่าคนบ่นี่มาอย่างเนี่ยเป็นต้นกำเนิดต้นเก่าเดะต้นชะโนดหลายคักอยู่นี่ต้นชะโนดเบี้ยน้อยขึ้นหลาย
ครับ ครับแม่น ครับ
หลาย เข้ามาอยู่นี่เงียบเป็นธรรมชาติสงบนี่ล่ะปู่เพิ่นมักแบบนี้
ครับเย็นครับ
มักเงียบ โฉนดก็ดีอยู่แต่มันคือความวุ่นวายมันหลายมันหลายอันนี้ปู่เพิ่นมักเงียบมาบัดใดสิมากับเพื่อนสาว3คนนี่
ครับ ครับ ครับ
สิพากันมาสิมาเงียบแล้วสิโทรศัพท์น้อยเปิดแล้วสิพากันรำถวายแล้วก็ออกสิซื้อธูปซื้อเทียนมา
ครับ
มาบัดใดก็ยายก็พากันนอนหลับก็สิมาหยอดตู้แล้วก็สิย่างเข้าเลยสิบ่กวนเพิ่นผู้เฒ่า
ครับ สาธุครับผม
แม่นหลับไปปลุกเพิ่นก็เทื่อเพิ่นได้ตัวดีเพิ่นก็สิตื่นจั่งซี้นะ
เออครับ
พากันมาพัก
บาดให้ถามอันเจ้สุจิตาแหน่ว่า อันที่ว่ามีลูกศิษย์นี่ผมก็สนใจอยู่บาดนี้อันเฮาเป็นอันนี้บ่คือ
เฮาบ่ได้เป็นร่างทรงเฮาบ่ได้เป็นหยังเฮาเป็นคนธรรมดาแต่ว่าศรัทธาและบารมีคือหนึ่งเขาเจ้ามากราบปู่กราบย่าเขาเจ้ามาบูชา
ครับ ครับ
เก้าเศียรสามเศียรเจ็ดเศียรนำปู่นำย่าเฮาไปแล้วเกิดศรัทธาหนึ่ง
ครับ ครับ
การค้าการขายดี
ครับ
ลูกเต้าสอบได้หมอสอบได้ครู
ครับ
เขาก็นับถือเขาก็ติดต่อมาเรื่อยก็บอกว่าเออเฮาไปบูชาร้านนี้ดีนะเขาเจ้าก็บอกต่อมาเขาเจ้าก็มาเอิ้นเฮาว่าเป็นแม่แม่น้องคือเฮาก็บอกว่าเฮาเป็นคนธรรมดา
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ
เฮาบ่ได้เป็นร่างทรงบ่ได้เป็นหยังแต่คือเฮาบอกเขาเจ้าแล้วปฏิบัติได้เขาเจ้าก็ได้ดี
ครับ
คือร้านค้านี่เขาเจ้าขายอยู่กวนอยู่ทะเลเนี่ย
ครับ
บ่เคยเปิดหน้าบารมีหน้าร้านจักเที่ยเขาเลยบอกลองจุดธูปเบิ่งเอาปู่เอาย่าไปตั้งหน้าบ้านเบิ่งถวายอ่างน้ำเบิ่งพอเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเขาเจ้าได้ดี
ครับ ครับ
มันก็แม่นเขาเฮ็ดแล้วประมาณจัก5-6มื้อปู่ก็ไปเข้าฝันจั่งซี้เขาเจ้าก็มีโชค
ครับ
อันล่ะบารมีคือบ่มีคนบอกคนก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ
บอกบ่ถูกทุกคนล่ะก็มีร่างทุกคนล่ะก็ขึ้นอยู่กับเราปฏิบัติได้บ่
ครับ
เราก็ถือเอาทุกมื้อนี้มันก็มีมาหลายรูปแบบเราก็บ่ได้ว่าเพิ่น
ครับ
มันก็แล้วแต่ศรัทธาเรา
ครับ
ปู่ย่าเพิ่นเห็นหมดแล้วเฮ็ดจั่งใดได้ดีหมด
อือสาธุครับผม
แต่พวกหนูเฮ็ดเพิ่นก็บ่เคยให้ปล่อยอดอยากเดะขนาดโฉนดผิดก็ได้อยู่ได้กินรอบสุดท้ายเพิ่นยังออก0770ยอดบริจาคตู้ให้ได้ลูกหลานได้ใช้เงินอยู่เด้ปู่
ครับ
แม่น
อืมครับ อันเจ้สุจิตาที่ผมเหลียวเห็นเนาะก็คือคล้ายๆแบบว่า เป็นผู้มีศีลมีธรรมพอสมควรเนาะ
จ้า
ครับแม้กระทั่งแม้จุดอยู่บนหน้าผากนี่หมายถึงอันใดเว้าสู่ฟังแหน่
เปิดดวงตาที่สามจ้ะ
เออเจ้ามีดวงตาที่สามที่ผมเบิ่งเดี๋ยวนี้
ปู่เพิ่นเปิดให้ดวงตาที่สาม
ครับนั่นล่ะจังว่าผมท้วงครับผม
ผู้ใดนี่ครับเป็นคนเปิดให้นี่ครับอยากรู้จัก
ปู่เปิดดวงโอ้โดนเด้รออยู่ 7 ปีซะที่เปิดให้เจ็บปานตาย
เออครับผม ครับ มีดวงตาที่สามนี่แสดงว่าเหลียวเมืองผู้เมืองคนนี่รู้หมดเลย
อ๋อ
เห็น
ว่าเห็นเห็น
สิเห็นปู่มาหาเฮานี่สิบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
มีลูกสองคนนี่มันบ่แม่น
ครับ
หนึ่งบางคนไปเฮ็ดแท้งมา
ครับ
คำว่าไปเฮ็ดแท้งเฮาก็บ่ได้ว่าผู้ใดดอกหนึ่งการไปเฮ็ดแท้งเฮาถามว่าเฮ็ดบางสกุลเฮ็ดหยังเฮ็ดให้เฮ็ดกันก็บ่ถึงเขาเด้เฮาต้องเฮ็ดให้ถึงเขา
ครับ เพราะมันเป็นกรรมแรง
มันเป็นกรรม
ครับ
กรรมเฮาเฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นคือมันจ่องคือเด็กน้อยผู้นั้นจ่องเฮาจั่งซี้น่ะเฮาต้องไปปลดปล่อย
ครับ
ปลดปล่อยเขาออกหนึ่ง ลางคนบอกว่าใส่บาตรให้พ่อให้แม่ดูอยู่ได้ตาย ใส่ไปหยังพาได้แหม
ครับ
พาได้พ่อแม่บ่ได้แหม
ครับ
ถ้าใส่บาตรให้คนตายมันต้องใส่บาตรแล้วไปวางไว้แล้วก็จุดธูปหนึ่งดอกนั่นแหละเขาคนตายถึงจะได้รับเด้
ครับ
ลางคนบอกว่าใส่บาตรให้อีพ่ออีแม่ดี
ครับ
ใส่บาตรดีเพิ่นบ่มาเข้าฝันให้อยากได้เสื้อผ้าใหม่อยากได้หยังดอกคนเฮา
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่ศรัทธาและบารมี
ครับผม
ดวงตาที่สามนี่เป็นปู่เพิ่นเปิดให้
อ๋อครับผมสาธุ
เปิดได้ 3 ปีแล้ว
ครับ
บางเที่ยบ่อยากเห็นก็เห็น
ครับ
เห็นความทุกข์ความโศก
ครับ
บางเที่ยน่ะอยู่ในร้านวัตถุมงคลเว้าก็เว้าเด้อ
ครับ
ลางคนมาย่างหาหมดมื้อก็บ่เห็นแต่ว่าเฮานั่งอยู่ในร้านนั่นล่ะ
อ๋อครับ
คือเพิ่นบ่อยากให้เห็นเนี่ย
อาครับ
พอเพิ่นสิเห็นเพิ่นสิเห็นช่วง5-6 โมงแลงเพิ่นว่าหนูเดินกลับไปกลับมาตั้งหลายรอบทำไมหนูไม่เห็นแม่เฮาก็นั่งอยู่นี่เฮาบ่ได้ไปไส
อืม เออครับ
เฮาก็เลยบอกว่าของทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาถึงเวลามันก็มาเอง
ครับ ครับ
เวลาคนดวงขึ้นน่ะดึงขึ้นคักแต่ว่าอย่าเหิมเกริมคำว่าขึ้นมันต้องมีลงนำเฮาต้องเอาพอสมควร
ครับ อืม
มันเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ตาพี่เพิ่นที่ขายของอยู่คำชะโนดนำกันเนาะเพิ่นเป็นคนบ้านชะโนดแท้โดยตรงเลยต้นกำเนิดเพิ่น
ครับ ครับ
เพิ่นขายกับข้าวหนูเพิ่นถามว่าหนูถามว่าพี่ขายกับข้าวพี่ไหว้ปู่ไหว้ย่าพี่บ่เคยไหว้ปู่ไหว้ย่าจักเที่ยแล้วพี่สิขายได้จั่งใด
ครับ
เพิ่นก็เอาอ่างน้ำไปเอาปู่ย่าไปตั้งหน้าร้านจากบ่เคยขายได้ได้มื้อละ17,000 18,000ขนาดวิกฤตแบบเนี้ย
ครับ
นั่นแหล้วบารมีเพิ่นก็เลยว่าก็เลยว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันเปลี่ยนที่นอนใหม่เพิ่นก็หันมาเนาะก่อนสิเปลี่ยนหยังพี่ก็ต้องจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางบอกเจ้าพรหมพอเพิ่นเฮ็ดหนูแนะนำเพิ่นเพิ่นก็ว่ามันก็ดีขึ้นกว่าเก่า
ครับ
มาถวายน้ำจั่งซี้
ครับ
หนูว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานซื้อบุญเฮาหยอดไปเลยเฮาซื้อของบ่จำเป็นเฮาหมดหลายกว่านี้
ครับ ครับ
การที่เฮามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อสิ่งสำคัญหนึ่งธูปเทียนน้ำมันตะเกียงน้ำมันเนี่ยสิ่งสำคัญที่คนบ่รู้บ่ซื้อมาเลย
ครับ
พวกอย่างอื่นน่ะคนซื้อมาเป็นพวกสังฆทานซื้อมาหลายแต่ว่าธูปเทียนเนี่ยเฮาซื้อมาเฮาได้บุญเด้เขาเจ้าจุดนี่ได้กลิ่นได้หอมพร้อมผู้หนูไปไสหนูสิซื้อธูปเทียนมาตลอดเลย
ครับ
ไปซื้อร้านสังฆทานอาม่าน่ะอาม่าเพิ่นสิเฮ็ดบุญนำเพิ่นสิกำมายามพวกหนูมาหนูสิกันยายไว้เลยไปกอนาคีกันก็สิซื้อไปถวายเพิ่น
ครับ
ไปกอนาคีไปไสจั่งซี้สิไปแต่ว่าสิริพรสิบ่ไปเพราะว่าเพิ่นสิมีของเพิ่นอยู่แล้วพวกหนูสิไปช่วงโควิดรอบสองน่ะหนูแสวงบุญคักเลยไปจงไปคักไปแน่กับพี่ผู้หนึ่งเพิ่นบ่เคยเฮ็ดบุญพอเพิ่นเฮ็ดบุญกลับมาแล้วเพิ่นก็มาถูกหวยบัดนี้เพิ่นก็มีขึ้น
ครับ ครับ
ทุกคนล่ะมันมีหม้องมาหม้องไปเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสำบายใจเด้
ครับ
เฮาได้สวดมนต์ได้เฮ็ดหยังได้สำบายใจ
ครับ
แต่ขนาดเขาเจ้าว่าโฉนดปิดบ่ให้เข้าห้ามหนูก็ลอยเข้าทางหลังเพราะว่ามันเคยเอาพวงมาลัยไปไหว้ก็ต้องได้ไหว้คือเก่า
ครับ ครับ ครับ
ไปทางหลังเด้ออย่าเข้าโฉนด
อืมครับผม
ไปทางหลังศาลพญดิษ
อ๋อครับผมเออครับ เอาอันผมเคยไปไหว้อยู่หม้องอันนั่นเนาะ หม้องอันเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิเปิดเพิ่นเป็นของส่วนตัวเพิ่นบ่แม่นบ่หม้องนั่นล่ะผมเคยไป
แม่นจ้ะ ศาลพ่อใหญ่ดิษศาลหมู่หนูเนี่ยล่ะจ้ะแล้วก็จะมีต้นตะเคียนข้างหน้า
นั่ง นั่งสมาธิ อันผู้อัน ติดกับร้านอันก๋วยเตี๋ยวน่ะผมก็ไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเรื่อยอยู่เลาขายอันพญานาค ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ใกล้ๆกับทางศาลทางนี้แหละมุมทางเข้าทางนี้
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
อ๋อนั่นล่ะ
เขาเจ้าก็ได้นำปู่นำย่านี่ล่ะย้ายออกจากนี่ไปอยู่ทางในก๋วยเตี๋ยวอยุธยาพี่หนูจำรถพี่ได้ก่อนโควิดรอบนั้นพี่ไปเลาะชะโนด
ครับ เออจ้ะ แม่น
พี่ไปถามหนูพี่จำได้บ่พี่ไปถามหนูพี่บุกหนูขายวัตถุมงคลตรงหน้าบ้านที่จะต้องชนเดียวพี่ไปพี่ใส่เสื้อพี่ไปคันนี้แล้วพี่ใส่ชุดเสื้อสีดำใส่หมวกกันน็อก
อ๋อ เออ แม่น แม่นๆนี่รถคันนี้แม่ เออนั่นล่ะ
หนูว่าตำรวจนอกเครื่องแบบมาหาเก็บส่วยแล้วหนูว่าจั่งซี้
<laughs> โอ้นั่นบ่
พี่ไปถามหนูจำได้บ่
เออผมไปไหว้ปู่ผมศรัทธา
ไอ้วายพี่ถามหนูว่าปิดบ่
เออ
รู้อยู่ว่าปิดแต่ก็อยากมาพี่ก็หนูเลยบอกพี่ว่า
เออ
อ้อมไปเข้าทางอันต้นตะเคียนเราถ้าทางข้าวสารพี่ก็ไปหนูว่าคือตัวง่ายแต่ว่าตัวไปก็ไปอีหลีว่ะพี่ก็อ้อมไปพี่ก็ออกมาพี่เลยมาบอกว่าพี่ไปช่วงสักประมาณ8
เออ <laughs>
โมงพี่เลยบอกว่าพี่กลับแล้วนะ
อืมครับ เออครับ
หนูย่างลงมาหนูเหลียวเห็นรถหนูคือรถพี่คันหนูก็เลยนี่
แม่น แม่นครับผมผมมักไปนั่งสมาธิกราบไหว้อยู่หั้นล่ะมันศรัทธาเนาะ
หนูแล้วถ้าเป็นวันพระหนูสิไปนั่งโดนอยู่แต่สมาธิเพราะว่า
ครับ
ยามคืนมันเปิดไฟมันเป็นสีเขียวปู่เพิ่นสิเป็นกระท้อนสีเขียวมันสิไหว้เงียบแล้วพอจ้ำดิษน่ะเพิ่นสิเป็นศาลส่วนบุคคลแต่ว่าเพิ่นสิบ่วุ่นวายจ้ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็สิบ่มีตู้บริจาคให้หยอดพร้อมจ้ะเพิ่นสิบ่นี่เพราะว่าเพิ่นมาทางนี้แล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้ลูกหลานกราบไหว้กราบหยังได้ปกติจ้ะ
ครับ ครับ
คือเราไปในศรัทธาเราไปนั่งจั่งซี้มันเย็นแหมจ้ะ
อืมครับ
เราจุดธูปลงปึ๊บเรานั่งลงหลับตามันคือปู่กับย่านี่มาเรามาเราสวดกายาวาจาจิตตังหังวันทานี่คือเพิ่นมานั่งฟังรับรู้เราทุกอย่าง
ครับ
เราสวดอิติปิโส108ได้มันสิเป็นเทพของเทพพรหมอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ลางคนก็นับถือบ่คือกันถ้าทางหนองคายทางพู้นเขาเจ้านับถือองค์ดำคืออั่น ปู่ภุชงค์คตานคราชเพิ่นก็สิมาอีกแบบหนึ่งคือวัดปู่เอกไปทางอั่นกกบะขยะอั่นป่าขยะทางพู้นว่างหั้นมรสุมเลาพายุถล่มเลา อาสมเลาพังหมดพวกหนูก็ไปสร้างช่วย
ครับ
เรามีน้อยเราก็ไปช่วยน้อยเราก็บ่ได้ว่าเพิ่นเป็นฤาษีก็ช่างฤาษีก็คนคือกันล่ะเราว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เพิ่นเลือกเกิดบ่ได้คนเราเลือกเกิดบ่ได้ว่าเราอยากเป็นอิหยังแต่ว่าเป็นหยังก็ได้ว่าแต่เราบ่เฮ็ดผิดศีลบ่เฮ็ดผิดหยัง
ครับ
มันก็ดีหมดล่ะจ้า
ครับ อืมครับ
แต่ลางเที่ยถ้าเฮ็ดให้ลูกศิษย์แล้วเฮ็ดผิดแหน่เราสิรู้เลยว่ามันสิเข้าตัวเราเองแต่เราพยายามบอกว่า เฮ็ดให้ดีมันก็ได้ดีเฮ็ดบ่ได้ดีมันก็บ่ได้ดีก็เบิ่งแต่เขาเจ้าแหน่ลูกสอบหมอสอบครูสอบไสบ่ติดมาหาปู่เราเพิ่นก็ได้กลับคืน
ครับ
ว่าแต่ได้แล้วอย่าลืมมาแก้ คำว่าแก้ปู่มันบ่ได้แก้หลายเด้พวงมาลัยเก้าพวงส่ำนั้นก็เป็นบุญแล้ว
ครับ ครับ ครับ
พี่ผู้นั้นรอบล่าสุดโฉนดสิปิดเพิ่นขอปู่3 ปีให้ได้ค้าขายได้คักได้แน่บัดนี้ปู่ไปทวงว่าให้มาเฮ็ดบ่มาแก้จักเที่ยอยู่ซื่อก็อยากมีเงินเป็นล้านวูบลงบ่เหลือหยังเพิ่นว่านั่ง นั่งซาเล้งมาสามคนแม่ลูกมาจากกรุงเทพ
ครับ
ซื้อพวงมาลัยมาเก้าพวงมาแก้พอแก้ไปแล้วเพิ่นก็โทรมาบอกดีขึ้นกว่าเก่านั่นแหล้วชีวิตคนเฮาสัจจะเนาะ
ครับ
เฮาได้เว้าไว้แล้วเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ได้จั่งซั้น
ครับ ปู่เรามักสัจจวาจา
แม่นสัจจะวาจา
ครับสถานที่
สถานที่
คำชะโนดเฮานี่สัจจวาจานี่มาที่หนึ่ง
สัจจะเป็นที่สำคัญ
เออครับผม
เฮาสัจจะ
กายะวาจาจิตตังเนาะ
แม่น แม่น
อืมนั่นแหล้ว
กายะวาจาคำว่ากายะนี่คือวาจาออกจากปากเฮาจิตตังคือสัตว์คือใจเฮาเฮ็ดให้มันนิ่งมันก็นิ่ง
ครับ ครับ
คือเฮาเฮ็ดให้มันนิ่งเฮาเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้น
ครับ
คำว่าคนเฮ็ดโรงทานน่ะทานบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดหลายดอก5 บาท10
ครับ
บาทก็ได้บุญแล้วคำว่าทาน
ครับ
เป็นพวกเขาเจ้าคนเจ๊กเป็นหยังเขาเจ้าตั้งจิตเขาเจ้าคือรวยคักแท้เพราะเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเขาเจ้าก็มีนำ
ครับ ครับ
ทุกอย่าง
อืม
มันมีหม้องมาหม้องไป
ครับ
พี่ว่างพี่ก็ไปแวะหาหนูก็ได้
ครับแม่นครับผมก็
ไปเล่นไปดอกไป
คันเปิดก็สิแวะไปอยู่ดอกก็
บ่เปิดก็ไปได้
ติ
บ่เปิดก็ได้มันมีหม้อง
อ๋อ
อยู่หนึ่งคำชะโนดมีศาลพ่อดีดสองมีพี่เคยไปเห็นต้นชะโนดเดียวไป
ครับ เออครับ
สีทองงามทั้งลางจ้ะเป็นป่าชะโนด
อืมครับ ครับ
ปลูกชะโนดแต่มีแค่ต้นเดียว
บ่ทันเคยเห็นน่ะนี่
อยู่หม้องพี่จอดรถหาหนูแล้วหันหลังไปอะเป็นป่าชะโนดตรงหน้าบ้านหนูเลยจ้ะ
อืม อ๋อครับเดี๋ยวสิไปเมืองอยู่
เป็นที่ส่วนบุคคลแต่ว่าเพิ่นให้กราบไหว้เป็นสายบุญเพิ่นมาสร้างไว้แม่จ้ะเพิ่นถูกเลขแม่จ้ะเพิ่นเลยมาสร้างไว้แต่ว่าลงไปนั่นมันสิมีแต่ต้นชะโนดต้นเดียวเลยค่ะอยู่หั้นนอกนั้นมีแต่สวนปาล์มจ้ะ
เออ ครับ ครับ ครับ
ต้นชะโนดเดียวสูงงาม
โอ้สิได้ไปขอเมืองอยู่ครับ
งามจ้ะขี้เพิ่นบ่ห้ามจ้ะแต่ว่าเสียอย่างเดียวว่าบ่มีไฟจ้ะ
อืม ครับ
เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าปู่เพิ่นบ่มักมักเงียบๆเพิ่นสิเป็นปู่กับย่าเป็นสีทองขาแหลนสีทองหมดทั้งตัวเลยจ้ะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็สิมีเมืองบาดาลอยู่หั้นนำ
อืมครับ
เพิ่นอันนี้เพิ่นสร้างมาแต่โดนแล้วจ้ะแต่ว่าบางคนสิบ่รู้บางคนคิดว่าเป็นหม้องจอดรถมันบ่แม่นจ้ะมันเป็นอั่นปู่กับย่า
ครับ
นอกจากว่าคนที่รู้อีหลีเพิ่นไปขอพรจั่งซี้คือพวกหนูไปขอก็พอได้อยู่จ้ะก็แล้วแต่ศรัทธา
ครับ
ลางคนก็รู้ว่าเพิ่นบ่ให้เข้าก็สิได้เปิดง่ายบ่ถ้าโรคนี้มันบ่หายจากเราไป
ครับ ครับแม่นนั่นแหละครับ
เขาเจ้าก็ตามคำทำนายหั้นล่ะที่เพิ่นทำนายไว้หั้นล่ะ
ครับแม่นครับ
ว่ามันสินี่จ้อยามมันบูมมันก็บูมคักเดะ
แม่นผู้เขาเจ้าเห็นเนาะส่องเห็น่
แม นปู่เพิ่นทำนายหมดปีนี้ก็หมดแล้วล่ะคำทำนายเพิ่นที่ว่า5 ปี
ครับ
ตอนนั้นก็น้ำท่วม
ครับ
น้ำท่วมมาแล้วก็มานี่น้ำท่วมอยู่ร้านก็บ่เป็นหยังเดะพี่แล้วเห็นน้ำสิมาส่ำนี้ล่ะคือปู่เพิ่นให้เราเก็บของขึ้นรถแล้วแหม
ครับ ครับ
ขึ้นรถแล้วแล้ววิดแล้วน้ำค่อยไหลมาหนูก็ยกมือโอ๊ยเป็นปู่เพิ่นได้แม่นดีคักคือเพิ่นเอาหยังเอาหางพญานาคเพิ่นไปกั้นไว้นี่ล่ะ แล้วเห็นส่ำนี้น้ำสิมาหาพวกหนูแล้วพวกหนูยืนอยู่เนี่ยเก็บของพวกหนูอยู่หม้องลุ่มน้ำเลยกลางน้ำเลย
อืม เออ อืม
แล้วเห็นคือน้ำสิมานี่ขนของกันขึ้นรถช่วยกันพอขนเสร็จแล้วถอยรถขึ้นโนนโนนหาปู่สิโธข้าเดียวน้ำไหลมาค่อยๆนี่
อื
ว่าโอ้คือปู่เพิ่นเอาหางพญานาคไปตันไว้ว่ากันว่า
ม เออแม่นนั่นแหละ
พากันเว้าอยู่โอ้ยถ้าปู่บ่ตันนี่เราเสียหายยับเยินเลยว่ากันว่า
อืมครับ
เพิ่นก็ช่วงน้ำท่วมคนก็มาไหว้หลายเดะจ้ะ
ครับผมครับ
แต่ว่ารอบนี้คนบ่ปานใดเพราะว่าเราก็เข้าใจเนาะหม้องมันเป็นพื้นที่สีแดง
ครับแม่นครับ ครับ เอาสุดท้ายท้ายคลิปนี้ ขอรบกวนเจสุจิตาเนาะ
จ้า
บุญผลา พาโชคขออีกจักรอบแน่อันตัวใดเข้าไปในวังคำชนใดตัวใด
โอ้ยหนูก็เห็นหลาเห็น 10 11 12
ครับ ครับ
เห็นคัก
ครับผมเห็น
แล้วก็ศรัทธาบารมีเฮาแต่ละคน
ครับเห็น 11 12เนาะ
แม่น
กับตัวใดอีก
ส่ำนี้ล่ะเพิ่นให้
โอ้ซ้ำ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณเจครับผมครับสวัสดีครับครับครับ
เห็นส่ำนี้ จ้า ขอบคุณค่ะ